เมื่อกี้นะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ไปแล้วเนาะว่า Basic Organelles หรือ Organ inside the cell มีอะไรบ้างเนาะ5ตัวที่สำคัญใช่ไหมทีนี้ครับเรื่องถัดมานะครับก็เราควรจะทราบในเรื่องของกระบวนการครับที่เกิดขึ้นภายในเซลล์หรือที่เราจะเรียกกันว่า Cellular processes นั่นเองนะครับซึ่งก็มีอยู่หลายตัวเข้าด้วยกันเนาะแต่ว่าพี่อยากจะยกตัวอย่างออกมาเป็นคู่ๆเนาะจะได้เปรียบเทียบกันง่ายๆครับบางอันมันลักษณะมันคล้ายกันมากนั่นแหละนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูกันคู่แรกนะครับเราจะเรียกว่า diffusion and osmosis นั่นเองเนาะ diffusion ภาษาไทยก็คือการแพร่ osmosis ภาษาไทยก็คือ osmosis เหมือนกันนะครับทับศัพท์เหมือนตามปกติเลยนะครับทีนี้มันต่างกันยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับพร้อมๆกันอันแรกครับ diffusion ครับเขาบอกว่าเป็น the movement of particles เนาะ from higher concentration area to the lower one ก็คือที่ที่มันมีความเข้มข้นความหนาแน่นสูงไปยังที่ที่มันความหนาแน่นต่ำเอ๊ะพอฟังอย่างเงี้ยมันเริ่มงงแล้วมันอะไรนะความหนาแน่นสูงความหนาแน่นต่ำเนาะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างที่มันทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ทราบไหมครับนี่คืออะไร อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราใช้ในการพ่นควันใช่ไหมครับควันที่มีกลิ่นหอมที่ช่วยให้ห้องของเรามีความ ลดดับกลิ่นเนาะแล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมให้มากขึ้นนะครับทีนี้ครับ คำถามนะครับก็คือในเนี้ยในควันเนี่ยครับมันก็จะมี particle อยู่เนาะ particle ก็คือ อนุภาคหรือโมเลกุลบางอย่างอยู่ใช่ไหมทีนี้ครับระหว่างบริเวณที่อยู่ใกล้ๆกับตัวอุปกรณ์ตัวเนี้ยกับบริเวณอากาศรอบๆเนี่ยตรงไหนที่น่าจะมีโมเลกุลหนาแน่นมากกว่ากัน ตึงตึงตึง ดูซิเหมือนกันไหมเพราะฉะนั้นน่ะโมเลกุลน่ะของ ตัวสารให้ความหอมตัวเนี้ยตอนแรกๆมันก็กระจุกอยู่ที่ตรงอุปกรณ์ของเราใช่ไหมที่อุปกรณ์เครื่องพ่นของเราเนี่ยนะซึ่งตรงนี้ครับ ตัวที่อยู่ใกล้เครื่องพ่นน่ะเราจะเรียกว่า higher concentration area ก็คือจุดที่มีความหนาแน่นของโมเลกุลเหล่านี้เยอะมากโมเลกุลความหอมต่างๆเหล่านี้น้ำหอมเนี่ยมันเยอะมากแล้วอากาศรอบๆทั้งหมดเนี่ยก็คือมันไม่มีโมเลกุลน้ำหอมนี่นะก็เรียกว่า lower concentration นั่นเองก็คือเป็นอากาศเปล่าๆไม่มีอะไรดังนั้น diffusion หมายความว่า the movement of particle from high to the low concentration ดังนั้นเมื่อเปิดเครื่องนี้ปุ๊บ โมเลกุลออกมาแล้วเป็นไงครับ มันก็จะ เคลื่อนที่ออกไปนะฮะเราอาจจะออกห้องไปสักแป๊บหนึ่งแล้วพอเปิดประตูกลับเข้าใหม่เราจะพบว่าห้องทั้งห้องของเราเนี่ยมันหอมไปหมดเลยเพราะว่าโมเลกุลเหล่านี้มันวิ่งจนไปทั่วห้องนั่นเองนะครับ การแพร่นั้นหรือการ diffusion จะหยุดลงก็ต่อเมื่อทั้งห้องอุดมไปด้วยโมเลกุลเหล่านี้เท่าๆกันทุกส่วนนั่นเองนะครับ นี่คือความหมายของ diffusion เนาะคือการเคลื่อนที่ของอนุภาคนะครับจากบริเวณที่มันแน่นๆไปยังบริเวณรอบๆที่มันไม่ค่อยแน่นนั่นเองนะครับ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยเราเรียกว่า osmosis ครับซึ่ง part นี้เป็น part ที่หลายๆคนชอบสับสนว่าเอ๊ะ osmosis มันแตกต่างจาก diffusion ยังไงนะ เรามาลองดูความหมายกันเลยเนาะ osmosis เขาบอกว่า the movement of water molecule from high water area to the low one เนาะ through the semi-permeable membrane เอาแค่ part แรกก่อน มันคือการเคลื่อนที่ของโมเลกุลน้ำ จากบริเวณที่มีน้ำมากๆหรือ high concentration นั่นแหละไปยังบริเวณที่มีน้ำน้อยใช่ไหม อ่ะ คือมันเหมือนแพร่เลยครับ มันเหมือน diffusion เป๊ะ แต่แค่มันบังคับว่าต้องเป็นเฉพาะ water ใช่ไหม ทีนี้มันจะมีเงื่อนไขที่ 2 ครับ ที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องของ semi permeable membrane คือเวลามันวิ่งอ่ะ มันวิ่งแบบ freely เหมือนที่อากาศทำเหมือนที่เราดูในเรื่อง diffusion ไม่ได้ อันนี้มันต้องมีการวิ่งผ่านอะไรบางอย่าง มี thin layer อะไรบางอย่างกั้นไว้อยู่เนาะ โอ้โหกูพูดอย่างเงี้ยเริ่มซับซ้อนแล้วโอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะรู้แล้วว่านี่คือ osmosis เนาะไม่เป็นไรครับ มีตัวอย่างให้ดูนะครับนี่คือต้นไม้ใช่ไหมครับ แล้วก็มีรากมีดินอยู่เนาะทีนี้ครับพี่อยากจะรดน้ำต้นไม้นี้มากเลย พี่ก็เลยอ่ะรดน้ำเข้าไปปุ๊บ โมเลกุลน้ำครับก็จะลงไปสู่ดินใช่ไหมโมเลกุลน้ำจะเข้าไปสู่ดินเนาะตอนนี้ดินเราอ่ะมีน้ำมากๆเลย ตอนนี้ดินเราก็เลยมี high water ใช่ไหม high concentration of water แล้วรากล่ะครับ รากไม้ปกติตอนนี้มีน้ำเยอะไหมครับ ก็คือไม่ค่อยมี ตอนนี้รากไม่ค่อยมีน้ำอะไรเลยเนาะ ตอนนี้รากของเราก็คือเป็น low concentration นะครับ of water ดังนั้น โมเลกุลน้ำของเรานะ ก็จะทำการอะไรเกิดอะไรขึ้น เหมือน diffusion เลยครับ โมเลกุลน้ำของเราก็จะเคลื่อนที่จาก high water area to the lower water area นั่นเอง ตามนี้นะครับ อ่ะเข้าไปในรากและรากดูดน้ำ แต่การที่น้ำจะเข้าไปในรากได้อะอยู่ดีมันพุ่งทะลุเข้าไปเลยได้ไหม ไม่ได้ การที่มันจะผ่านเข้าไปในรากได้ มันต้องผ่านอะไร มันต้องผ่านเนื้อเยื่อของไม้ใช่ไหม ซึ่งเนื้อเยื่อของไม้ก็คือเซลล์ อ่ะเซลล์มีอะไร มี semi permeable membrane ไหม มีครับ นั่นแหละครับ ก็คือการที่น้ำเคลื่อนที่จากบริเวณที่น้ำเยอะไปน้ำน้อย โดยผ่าน semi permeable membrane หรือ thin layer อะไรก็ได้ครับ นั่นก็คือถือว่าเป็น osmosis นั่นเองเนาะ และ osmosis ก็จะหยุดลงเมื่อปริมาณน้ำในรากแล้วก็ในดินมันเท่าๆกันนั่นเองนะครับอ่ะ ทีนี้บางคนน่ะก็จะมีคำถามพิเศษอีกอ่ะโอเคคำถามพิเศษอีกว่า เนี่ยพี่ทำไมอ่ะแล้วทำไมเราไม่บังคับไปเลยว่า water อ่ะ water molecule อ่ะก็ให้ชื่อไปเลยว่า osmosis ทำไมต้องมามีว่า semi permeable membrane ด้วย layer ต่างๆ เหล่านี้ดูยุ่งยากวุ่นวายมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะวาดรูปให้ดูเนาะในนี้นะครับว่าทำไมเขาถึงต้องแบ่งแยก diffusion กับ osmosis และ osmosis ยังมีเงื่อนไขพิเศษอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะสมมุตินะครับว่าตอนนี้พี่มีแก้วน้ำอันหนึ่งอยู่ปุ๊บใส่น้ำลงไปเพิ่ม อ่ะแล้วพี่หยดสีลงไปครับหยดสีลงไป เม็ดสีปุ๊บ ลงไปในนี้ คำถามครับ ถัดมาเรารู้กันแน่นอนว่าสุดท้ายอะสีมันต้องละลายใช่ไหมจนกระทั่งกระจายไปทั่วแก้วคำถามก็คือ มันเป็น diffusion หรือว่า osmosis ดีล่ะ เอออ่ะมันคือ diffusion หรือว่าเป็น osmosis กันแน่นะครับ อ่ะถ้าเป็น diffusion อ่ะมันก็ปกติเลยตามที่เราเข้าใจกันเนาะก็คือโมเลกุลของสีแดงก็จะพุ่งกระจายออกไปข้างนอกใช่ไหมเพราะว่ามันมาจาก higher to lower concentration แต่ถ้าพูดถึง osmosis บางคนคิดในมุมกลับไงเออบางคนมุมมองมุมกลับกลับมุมมองเนาะ อ้าวพี่อย่างเงี้ยแปลว่าโมเลกุลน้ำอะพุ่งมาหาตัวสีไงข้างนอกน้ำเยอะไงก็เลยพุ่งมาหาตัวสีเพราะตัวสีน้ำมันน้อยใช่ไหมอ่ะเขาคิดนอกกรอบไงพี่คิดอีกแบบหนึ่งเนาะอ่ะแต่พี่เขียนด้วยอีกสีหนึ่งแล้วกัน โมเลกุลน้ำก็พุ่งเข้ามาหานี้แทนอันเนี้ยคือ osmosis ใช่ไหมถ้าตามที่เขาเข้าใจ ดังนั้นนะตอนเนี้ย ถ้าเราไม่มีความหมายของคำว่า osmosis through a semi permeable membrane อะ เรื่องเนี้ยมันจะแปลได้สองทาง มันจะเป็น osmosis ก็ได้หรือเป็น diffusion ก็ได้ ถ้าเขาไม่กำหนดเลยนะว่าต้องมี thin layer ดังนั้นบางคนก็จะสับสน อ้าวสรุปนี่คืออะไรกันแน่ เขาเลยโอเค ตัดปัญหาครับ การจะเป็น osmosis ได้จะต้องผ่าน thin layer ดังนั้นในเรื่องนี้คำตอบที่ถูกก็คือ diffusion ครับ เพราะไม่มี thin layer เลยนั่นเองนะครับ นี่คือคู่ที่ 1 ครับ diffusion กับ osmosis สรุปเนาะ diffusion คือการเคลื่อนที่ของอนุภาคอะไรก็ตามแต่จากที่มีความหนาแน่นเยอะๆ ไปยังที่มีความหนาแน่นน้อยๆ ในขณะเดียวกัน osmosis นั้นพูดถึงน้ำเลยครับ แต่ว่าการเคลื่อนที่ของน้ำนั้นจะต้องผ่าน เยื่อบางๆ หรือ thin layer หรือว่า semi permeable membrane นั่นเองนะครับ โอเค ถัดไปนะครับ เรื่องต่อไปของเรานะครับ ก็เป็นในเรื่องของ photosynthesis พี่ค้างไว้ตอนที่แล้วเนาะว่า chloroplast chlorophyll เนี่ยมันมาช่วยในการ photosynthesis ทีนี้บางคนก็ คิดอยู่ว่า เอ๊ะ แล้วมันจะพูดถึงอะไรกันแน่เนาะ photosynthesis นะครับ ใน photosynthesis ของเราเนี่ย แปลว่าอะไรจำได้ไหม มันคือการสังเคราะห์แสงใช่ไหม photos ครับ ภาษาวิทยาศาสตร์แปลว่า light แต่ถ้าเป็น synthesis แปลว่า creation ไม่ใช่การสร้างแสงนะ เพราะฉะนั้นครับ ความหมายโดยทั่วไปของ photosynthesis เนี่ยก็คือแปลว่า the creation of food from light นั่นเองครับ การสังเคราะห์แสงคือการที่พืชนั้นสามารถสร้างอาหารได้ด้วยการใช้แสงสว่างเป็นตัว catalyst ในปฏิกิริยาของเขานั่นเองครับดูจากรูปก็ได้ครับ โอเค รูปข้อความอาจจะดูยาวไปเนาะดูจากรูปเอาละกันนะครับ ในการสังเคราะห์แสงปลูกต้นไม้ เวลาปลูกต้นไม้ต้องทำไงบ้าง ต้องเติมน้ำใช่ไหม ใช่ครับ เพราะว่าน้ำเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญต่อการสร้าง photosynthesis เนาะไม่ใช่ osmosis แล้วเราข้ามเรื่องมาแล้วนะครับ ทีนี้นอกจากน้ำต้องมีอะไรอีกเนาะ ต้องมีอากาศครับ อากาศ เพราะพืชใช้อะไร พืชใช้คาร์บอนไดออกไซด์ครับในการสร้างอาหารของเขานั่นเองเนาะ เพื่อให้เกิด photosynthesis ขาดไม่ได้เลย light energy เนาะ เนาะ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมีอะไรอีกเนาะ พืชมีสีเขียวใช่ไหม สีเขียวนั้นก็คือคลอโรฟิลหรือว่าคลอโรพลาสต์เนี่ยแหละครับ นี่คือ 4 ตัวแรกเนาะที่ ใช้ในการ สร้างอาหารของพืชซึ่งก็คือ photosynthesis แล้วตอนจบพืชได้อะไรล่ะ พืชได้นี่ครับ sugar พืชอยากได้ตัวนี้มาก อยากได้มาก เพราะมันคืออาหาร มันคือคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมที่พืชต้องการเอามาใช้ในการ ดำรงชีวิตอยู่เนาะ และพืชจะได้ออกซิเจนด้วยครับ แต่โชคดีตรงที่ว่าออกซิเจนเนี่ย พืชไม่อยากได้ พืชไม่อยากได้เลยครับออกซิเจนตอนนี้มันก็เลยทำการ release ครับ หรือปล่อยทิ้งทิ้งหายไป ซึ่งมันก็ทำการสร้างประโยชน์ให้แก่ organism อื่นๆเนาะในโลกนี้เนาะที่บอกว่าต้องใช้ออกซิเจนในการหายใจ พืชดันไม่ชอบออกซิเจนไม่อยากใช้ออกซิเจนพอดีเลย ก็เลยปล่อยให้ พวกสัตว์ต่างๆเนาะอื่นๆสามารถเอาออกซิเจนไปใช้ต่อได้ครับ นี่คือ photosynthesis เนาะคือการสร้างอาหารของพืชจากการใช้แสงสว่างอากาศและน้ำนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับไม่รู้ว่าน้องๆเคยได้ยินกันไหมว่า เวลาเราปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเราถ้าสมมติปลูกต้นไม้ในบ้านนะในห้องนอนอย่างเงี้ยครับ ปลูกต้นไม้ในห้องนอนเนาะไม่รู้มีใครทำไหมเนาะเขาบอกว่าเนี่ย มีคนเคยเล่ามาว่า ไม่ควรปลูกต้นไม้ในห้องนอนนะ ไม่ควรวางต้นไม้เยอะๆไว้ในห้องนอนนะ เคยสงสัยไหมครับ ไม่รู้ว่าเคยได้ยินมาก่อนไหมเนาะคนที่เคยได้ยินอาจจะเคยสงสัยว่า ทำไมล่ะทำไมถึงไม่ให้เอาต้นไม้วางไว้ในห้อง เออมันก็สวยงามดีนะครับพืชก็ทำ photosynthesis มันก็ไม่เห็นจะให้ก๊าซพิษอะไรเลยเนาะก็ให้ออกซิเจนเราน่าจะแบบมีประโยชน์ใช่ไหมน่าเป็นประโยชน์ต่อเราเนาะ ทีนี้ครับ มีประเด็นอยู่อันหนึ่งก็คือ photosynthesis นั้นน่ะพืชสร้าง sugar ใช่ไหม แต่พืชยังไม่ได้กินนะ เหมือนเราออกจากบ้านนะไปซื้อไปตลาดไปซื้อของมาเก็บไว้ก่อนนะฮะสร้างมาอาหารเสร็จแล้วเนาะเก็บเข้าตู้เย็นทีนี้ครับตอนกลางคืนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะ สิ่งที่ตามมาครับ ตอนกลางคืนครับ จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า cellular respiration คือการหายใจระดับเซลล์เนาะซึ่งอันเนี้ยคนน่ะเกิดขึ้นตลอดเวลาอยู่แล้วแต่พืชจะเกิดเฉพาะตอนกลางคืน มันคืออะไร การหายใจระดับเซลล์เนาะการหายใจรู้แล้วต้องใช้ออกซิเจนเนาะ Cellular respiration คืออะไรเนาะเดี๋ยวพี่เขียนอย่างย่อๆแล้วกันว่ามันคืออะไรเนาะ Cellular respiration ก็คือการที่พืชนะครับ use oxygen ครับ to break down the sugar ครับ to get energy อย่างที่บอกครับว่าตอนกลางวันอ่ะพืชสร้าง photosynthesis ไว้ใช่ไหมสร้าง sugar ไว้ใช่ไหมแต่มันยังไม่ใช้ครับเก็บเข้าตู้เย็นไปก่อน ตอนกลางคืนถึงจะเริ่มปรุงอาหารครับซึ่งการปรุงอาหารของมันอ่ะจะใช้ออกซิเจนครับแปลว่าตอนกลางคืนพืชจะดูดออกซิเจนเข้ามาหามันครับและสิ่งที่มันปล่อยออกมาครับเห็นไหมครับคืออะไร วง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 10 ล้านวงเนี่ย คาร์บอนไดออกไซด์ครับ ตอนจบกระบวนการ cellular respiration จะทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์แปลว่าตอนกลางคืนพืชจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาครับและจะดูดออกซิเจนเข้าไป ดังนั้นเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงไม่ให้ปลูกต้นไม้ตอนกลางคืนหมายถึงว่าไม่เอาต้นไม้มาไว้ใกล้กับตัวเราตอนกลางคืน เพราะว่ามันจะแย่งอากาศจากเราไปนั่นเองครับ เพื่อทำสิ่งนี้เพื่อที่จะได้ย่อย sugar ให้กลายเป็น energy สักทีนะครับ แต่สำหรับคนเรานั้น เราเกิดตลอดเวลาครับ ที่เราหายใจเราใช้ออกซิเจนหายใจเข้าไปใช่ไหมเพื่อเกิด cellular respiration เหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับนี่ก็คือ 2 ปฏิกิริยาเนาะ2เขาเรียกว่า2กระบวนการที่สำคัญเนาะคือ photosynthesis ซึ่งเป็นคล้ายๆกับส่วนตรงข้ามกันของ cellular respiration นั่นเองครับ โอเค ผ่านไปแล้วเนาะ4คำเนาะ เหลือแค่ 2คำสุดท้ายก็คือเรื่องของ cell division ครับ คือการแบ่งเซลล์เนาะใน cell theory ของเราเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่า เซลล์นั้นมันจะต้องมีการแบ่งได้ใช่ไหมมีการ divide into another cell นั่นเอง ซึ่งการแบ่งเซลล์นั้นจะแบ่งออกมาเป็น 2 ตัวนะครับ 2 แบบ 2 รูปแบบด้วยกัน อันแรกจะเรียกว่า mitosis อันที่ 2 จะเรียกว่า meiosis นะครับอ่ะต่างกันยังไงกันเนี่ย ดูหน่อยซิ mitosis ครับ ก็คือ body cell division การที่เราเติบโตขึ้นมาแบ่งเซลล์แขนเซลล์ขา เซลล์หน้าตารูปร่างต่างๆ เหล่านี้คือแบ่งเซลล์ร่างกายเนาะ เราจะเรียกสิ่งนี้ว่า mitosis นะครับ ซึ่งการแบ่งเซลล์เนี่ยครับดูที่รูปนะครับ ดูรูปทางขวาก่อนก็ได้นะครับ เห็นวงกลมที่วงไหมถ้าไม่เห็นเดี๋ยวพี่ขีดลูกศรเพิ่มอีกอ่ะ ลูกศรของพี่นะครับเริ่มต้นมามี1เซลล์ใช่ไหมตอนจบเป็นยังไงครับลูกศรอีกรอบหนึ่ง2ลูก2เซลล์นั่นเองครับถือสองอันเนาะตอนจบจะแบ่งเป็น2เซลล์แปลว่า body cell นั้นจะแบ่งจาก1เป็น2ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับมันก็จะทวีคูณนะเนาะ2เซลล์กลายเป็น4เซลล์4เซลล์ก็กลายเป็น8เซลล์เป็นต้นเนาะคูณ2ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับทีนี้อีกเรื่องนึงที่ทุกคนทราบคืออะไร ก็คือในเรื่องของ โครโมโซมครับโครโมโซมคืออะไรอีกอ่ะโครโมโซมก็คือ DNA นั่นเองครับเอ๊ะแล้ว DNA ดูตรงไหนดูจาก ข้างในวงกลมของเราครับอ่ะดูที่ลูกศรลูกแรกของเราเนาะเหมือนกันนะครับลูกนี้นะครับอ่ะวงไว้ก่อน เห็นแท่งที่อยู่ข้างในเซลล์ไหมครับแท่งเหล่านั้นนะก็คือ DNA นั่นเองนะครับมีกี่แท่งครับ มี2แท่งใช่ไหมมี2แท่งเนาะแท่งสีแดงกับแท่งสีฟ้าใช่ไหมทีนี้ดูตอนจบครับตอนจบขอดู1เซลล์เหมือนเดิมนะดู1เซลล์เหมือนเดิม มีกี่แท่งครับ ก็ยังมี2แท่ง เหมือนเดิมก็คือสีแดงกับสีฟ้าดูแค่เซลล์เดียวนะอย่ารวมกันนะ แปลว่าอะไรไมโทซิสนั้นคือการแบ่งเซลล์โดยที่โครโมโซมหรือ DNA จะเท่าเดิมก็เอาง่ายๆครับแบ่งเซลล์แขนนะยังไงก็ต้องเป็นแขนเซลล์แขนก็ต้องเป็นเซลล์แขนเหมือนเดิมเนาะคือถ้าโครโมโซมไม่เหมือนกันอะแสดงว่าอยู่ดี แบ่งแขนอยู่ดีมีเล็บงอกออกมาจากแขนอย่างนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยพยายาม copy ตัวเองครับก็ต้องทำให้ทุกอย่างเหมือนกันให้หมดนะครับทีนี้ จบแล้วครับในเรื่องของไมโทซิสอีกอันนึงครับอันสุดท้ายเนาะของ cellular processes ในเรื่อง cell division ก็คือเรื่อง meiosis นั่นเอง meiosis นั้นเราเรียกว่าเป็นการแบ่งเซลล์เพศครับก็คือเซลล์ egg กับ sperm อสุจิกับไข่นั่นแหละนะครับ ทีนี้มันจะต่างกันกับไมโทซิสนะครับต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค ดูที่ข้างบนครับของ meiosis เนาะ meiosis เดี๋ยวพี่เปลี่ยนสีลูกศรก่อนละกันจะได้ดูง่ายๆ เป็นสีส้มแล้วกันรอบนี้นะฮะไม่รู้ดูง่ายหรือดูยากกว่าเดิมนะ สีส้มดูที่ลูกข้างบนนะครับของ meiosis นะครับ มี 1 เซลล์เหมือนกันใช่ไหมตอนจบเป็นไงครับ ตอนจบลูกศรสีส้ม 2 อันข้างล่าง เป็น 4 เซลล์ แบ่งจาก 1 แล้วตอนจบกระบวนการ 1 ครั้งอ่ะได้ซึ่ง 4 เซลล์นะนี่มันต่างกันแล้วใช่ไหมทีนี้ครับ แล้วโครโมโซมล่ะดูซิตอนแรกเนาะโครโมโซมอันแรกสุดข้างบนเนาะมีกี่แท่งครับเนี่ยโครโมโซมมีกี่แท่ง มีตั้ง 4 แท่งแน่มีสีแดง 2 อันกับมีสีน้ำเงิน 2 อันใช่ไหมแล้วตอนจบล่ะดูแค่ลูกเดียวเนาะลูกเดียว ลูกเดียวเหลือกี่แท่งครับ เหลือแค่ 2 แท่งอ่ะขนาดไม่สำคัญเนาะขอนับเป็นแท่งก็พอ เหลือแค่ 2 แท่งเนาะจาก 4 เหลือ 2 โครโมโซมหายไปครึ่งหนึ่งโครโมโซมหายไปครึ่งหนึ่งบางคนสงสัยแล้วเอ๊ะ ทำไมโครโมโซมมันต้องหายไปครึ่งหนึ่งเพราะงี้ครับ กระบวนการแบ่งเซลล์ของเซลล์เพศนั้นที่เขาทำให้โครโมโซมหรือ DNA หายไปครึ่งหนึ่งเพราะว่า สิ่งมีชีวิตของที่มี organism เนาะมันก็ featuring กันใช่ไหมทีนี้โครโมโซมตอนจบอะครับ paternal เนาะหรือ father แล้วก็ maternal หรือ mother เนี่ยโครโมโซมมันจะรวมกันในภายหลังครับ ที่มันแบ่งไปครึ่งหนึ่งเพราะว่าสุดท้ายครึ่งแรกของ father กับอีกครึ่งหนึ่งของ mother จะกลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นลูกหรือ offspring ทำให้โครโมโซมกลับมาเป็นเท่าเดิมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นร่างกายของมนุษย์แล้วก็ร่างกายของสัตว์ก็เลยทำการแบ่งเซลล์เป็นแบบไมโอซิสก็คือการที่โครโมโซมจะหายไปครึ่งหนึ่งไว้ก่อนเพราะว่ามันรู้แหละอนาคตอ่ะเดี๋ยวมันต้องไปรวมอีกครึ่งหนึ่งจากอีกฝ่ายนะครับ อ่ะนี่ก็คือ 6 กระบวนการที่สำคัญเนาะตั้งแต่ diffusion osmosis photosynthesis cellular respiration เนาะ mitosis และ meiosis ครับนี่คือ 6 กระบวนการเนาะจริงๆมันมีกระบวนการที่มากมายมากกว่านี้แต่ว่าสำหรับใน GED Science นะครับ 6 ตัวนี้เป็น 6 ตัวพื้นฐานที่สำคัญที่ควรทราบเนาะถามว่าต้องจำเป็นกระบวนการขั้นยากไหมแบบว่าเห็นพี่วาดรูปเยอะแยะไปหมดเลยมีรูปภาพโหเซลล์นั่นนี่ขีดลูกศรไปหมด ไม่ต้องครับให้รู้อะไรไว้ครับให้ต้องรู้แค่ว่าถ้าเห็นชื่ออะ รู้ว่าสิ่งนี้มันหมายความกับเราว่ามันหมายความว่าอย่างไรเนาะกับเราเนี่ยเอาความหมายตัวเองก็ได้ครับเช่นไมโทซิสก็คือการแบ่งเซลล์ร่างกายอ่ะเท่านี้ก็ได้ครับไม่มีปัญหาเลยนะครับโอเคทีนี้เนี่ยแหละครับก็คือองค์ประกอบแล้วก็ กระบวนการที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นภายในเซลล์เนาะ ใน part สุดท้ายของ chapter 2 นี้นะครับก็จะเป็น part ที่เกี่ยวข้องกับแบคทีเรียกับไวรัสเนาะบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแบคทีเรียเนี่ยเป็นเซลล์ไหมอาจจะได้คำตอบแล้วเนาะอีกคนนึงก็จะสงสัยว่าไวรัสเนี่ยเป็นเซลล์เหมือนกันหรือเปล่าเนาะชอบได้ยินคู่กันเหลือเกินเนาะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะได้มาเรียนรู้กันต่อไปใน หัวข้อต่อไปเนาะในเรื่องแบคทีเรียกับไวรัสนะครับ